เอาละค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Cozy Chaos EP ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไมค์หนีบไมค์ก่อนเพราะพี่ขี้เกียจถืออะดิ ก็เป็น feel นั้น อะไรอย่างงี้ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธเช่นเคยนะคะทุกคน เราก็เพิ่งตื่น เดี๋ยวกะว่าจะแบบมาร์กหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็เย็นนี้จะแบบเป็น feel แบบว่าออกไปอีสออกไปรับประทานอาหารเย็นนอกบ้าน เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อให้สมองปลอดโปร่งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเปิดผ้าม่านเพิ่มแสงก่อนนะคะ นี่แล้วมันก็จะแบบโอ๊ย shine bright like a diamond ขอหมุนแป๊บ อ่ะ ก็วันนี้จะมาคุยกันในส่วนของเรื่องราวเรื่อยเปื่อยในชีวิตประจำวันเดือนประจำเดือนสิงหาคม คือช่วงต้นเดือนเนี่ย ต้องบอกว่าแอบยุ่งแอบยุ่งมาก ตอนนี้ก็ยุ่งอยู่แหละ แต่ก็คือแบบช่วงต้นเดือนมันมีความแบบรุงรังของมัน ก็เลย EP 2 เนี่ยค่อนข้างมาช้า เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีด้วยนู่นนี่นั่นด้วย แล้วก็เลยแบบเหมือนไม่ได้ถ่าย เพราะว่าฝนมันตกใช่ป่ะ แสงมันไม่ดี จริงๆตอนนี้มันก็ครึ้มอยู่ เพราะว่ามันมีไอ้นี่อะไรไง อะไรนะพายุคาจิกิ ไคจิกิ something คือมันกำลังมา anyway ตอนนี้เราก็ต้องแบบพูดคุยมอมอยกันก่อน ก่อนที่พายุจะมาใช่ป่ะ เพราะว่าแสงดีแสงเข้าห้อง เรื่องราวก็คือมีอยู่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะ ทำงานเยอะมาก แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบว่า นี่มันคือชีวิตแบบใด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คืองานมันก็ยังสนุกอยู่นะ ก็คือยัง enjoy อยู่ แต่ก็คือแค่รู้สึกเหมือนว่าแบบว่า เริ่มแบบอยากใช้เงินอะที่หามาอย่างเหน็ดเหนื่อยอะนึกออกปะ หลังจากที่แบบใช้ชีวิตอย่างขี้เกียจมาตลอด ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากงาน กินนอน งานกินนอนอยู่อย่างนี้ เป็นอย่างนี้อยู่อย่างนั้น ก็คือแบบเริ่มอยากจะใช้เงินมากขึ้น แล้วก็เริ่มแพลนไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่นั่น เริ่มอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่มันแบบ adventure ตอนนี้คืออยากไปดำน้ำ อยากไปเรียนดำน้ำ แล้วก็อยากไปปีนผา ซึ่งจริงๆจริงๆคืออยากมาตลอดแหละ มีอะไรหลายๆอย่างมากในชีวิตที่อยากทำ แต่ก็คือติดที่ขี้เกียจ แล้วก็เป็นคนชอบนอน ซึ่งตอนนี้แบบเริ่มแบบไม่อยากนอนละ หมายถึงว่าโอเคยังอยากนอนอยากพักผ่อน แต่ว่าไม่ได้อยากนอนเน่าทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะนึกออกไหม แต่ว่าวันนี้ก็นอนเน่าอยู่นะ <laughs> ก็คือนอนเน่าไปแล้วครึ่งวันแล้วถึงมาอัดพอดแคสต์ แต่ anyway ก็คือแบบคนเราต้องมีเป้าหมายไง เราคิดไว้ก่อน วางแผนไว้ก่อน อะไรอย่างงี้ บลาบลาบลา ก็ นั่นแหละทุกคน จริงๆจะบอกว่า EP เนี้ยตั้งใจจะมาแบบ อัปเดตประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ที่เป็น PCOS ใช่ป่ะ แต่คือแบบยังรู้สึกว่าข้อมูลมันยังไม่แน่นพอที่จะมานั่งพูดให้สาระอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบบวกกับว่าไทม์ไลน์ชีวิตของตัวเองในช่วงที่เป็น PCOS อะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบสับสนมึนงงนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวขอไปเรียบเรียงเป็นแบบสคริปต์ถ้าแบบไล่เรียงไทม์ไลน์มาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าถ้าไม่งั้น ถ้ามานั่งพูดแบบอย่างเงี้ย คือมันจะมั่ว มันจะเละเทะ เพราะว่าเราแบบ cozy เอ้ย เราเพราะเรามัน chaos นั่นแหละ ก็ อย่างที่บอกว่าแบบพอทำงานเยอะใช่ป่ะ ช่วงนี้ก็แบบเริ่มมีเรื่องในเรื่องแบบให้คิดเยอะในชีวิตเลยนะเป็นช่วงที่แบบว่าเริ่มที่จะแบบว่า อยากรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะไรแบบนี้ในชีวิต คือมันก็เปลี่ยนไปตลอดแหละความต้องการอะแต่ว่าเหมือนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเริ่มจะแบบตกตะกอนและอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือนโตขึ้นด้วยมั้งแบบด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราเริ่มรู้สึกว่าแบบ ทุกคนเป็นว่าแบบมันจะมีช่วงที่เราคิดว่าแบบว่า ชีวิต ทำไมจะต้องรีบขนาดนั้นแบบเรายังมีเวลาอีกเยอะเรายังแบบ อายุแค่นี้เองแบบมาถึงตรงนี้ได้ก็แบบโอเคเก่งมากแล้ว เรายังมีแบบ คือมันยังมีแบบ a long way to go อ่ะแต่ว่าในบางมุมบางครั้งอ่ะก็คิดว่าแบบ มึงชีวิตมันสั้นอ่ะแบบ เวลามันผ่านไปเร็วมากอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างปิงอะคือแป๊บเดียวอายุ24แล้วอะ คือ24แล้วอะแล้วก็แบบ รู้สึกว่ายังมีอีกหลายอย่างมากที่ยังไม่ได้ทำยังมีภาษาอีกหลายภาษาที่อยากเรียนมีหนังสืออีกหลายเล่มที่อยากอ่านมี อีกหลายประเทศที่อยากไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยมันจะมีความคิดที่มันแบบตีหัวตีกันอยู่ในหัวอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นอย่างนั้นไปถ้าใครเป็นก็ มาแชร์ประสบการณ์กันนะเพราะว่าเราคือเพื่อนกัน แล้วจริงๆวันนี้ก็คือตั้งใจจะอ่านหนังสือด้วย คือมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานนะคะเขาเป็นหนอนหนังสือแล้วก็เขามีหนังสือเล่มนึงที่ปิงอยากอ่านมากมานานแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเป็นหนังสืออะไร แต่ตอนนี้ขอหาก่อนเมื่อกี้เอามาแต่ไม่รู้ไปวางไว้ไหน นี่นะคะทุกคน มันคือกวีนิพนธ์เล่มนี้ชื่อหิ่งห้อยซึ่งแบบ คือปิงอยากอ่านมากอะแบบ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะแต่ว่าแบบว่า คือตั้งตารอแล้วก็วันนี้คิดว่าจะเริ่มแล้วก็ต้องอ่านให้จบภายในสิ้นเดือนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่อยู่แล้ว นั่นแหละก็เลย วันนี้ก็แบบมาเช้าหน่อยมาอัดคลิปกัน เช้าของฉันคือ ฉันเพิ่งตื่น <laughs> และเช้าของฉันคือ บ่าย 3:45 ฉันจะ crazy anyway แล้วก็วันนี้ตั้งใจว่าจะเก็บห้องเพราะว่าค่อนข้างที่จะรกมากเมื่อคืนก่อนนี้ก็คือแบบไปเยียวๆใช่ป่ะแล้วก็แบบ มีการแบบว่า fitting เสร็จแต่งหน้าขึ้นหน้าขึ้นผมต่างๆนานาก็แบบห้องตอนนี้ค่อนข้างที่จะรุงรัง ก็รับสภาพไม่ได้ไม่อยากใช้ชีวิตกับของที่มันรกๆ ประมาณนั้นชีวิตช่วงนี้ก็แบบ ก็ คือมันจะบอกว่าไงเดี๋ยวมันมีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะแต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้เครียดอะทุกคนนึกออกไหมมันก็แค่แบบว่า เราก็ต้องใช้เวลาค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงกับว่าแบบเครียดหรืออะไรขนาดนั้น แล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมาเล่น TikTok เหมือนเดิมเลิกเล่นได้ไม่นานก็ เล่น TikTok เหมือนเดิมก็กลับมาเล่น TikTok เช่นเคยเราก็เป็นสาว TikTok อยู่แล้วเราเป็นตัวแม่ lip sync เป็นตัวแม่สมองเน่าอยู่แล้วก็แล้วไง นั่นแหละเรื่องราวแล้วทีนี้ เมื่อกี้เรายังว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกอ๋อเล่าไปแล้วแล้วก็ตอนนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำใช่ป่ะแล้วเดี๋ยว มาร์กหน้าพูดไปยัง <laughs> พูดเรื่องมาร์กหน้าไปยังโอเค anyway ถือว่าพูดไปแล้วกัน ก็แบบ ช่วงนี้ก็แบบ เหมือนมัน แบบ ปิงเริ่มจะแบบ romanticize ชีวิตมากขึ้นด้วยแบบเหมือนแบบว่าพยายามจะมองอะไรให้มันเป็นแบบบวกๆแบบว่า มีความสุขกับเรื่องอะไรแบบเล็กๆน้อยๆให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแบบ ใช้ชีวิตแบบ on easy mode อะทุกคนเข้าใจป่ะเพราะว่าแบบ ไม่อยากจะอะไรมากมายเพราะคิดไปมันก็ปวดหัวมันมีแต่เราที่บ้านจริงๆนะทุกคนกับไอ้เรื่องพวกเนี้ยแบบบางทีแบบ ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยขับรถอย่างเงี้ยใช่ป่ะเอ้ยปิงได้ใบขับขี่แล้วนะทุกคนนี่รู้ยังคือฉันสอบใบขับขี่ผ่านแล้วนะจ๊ะ ซึ่งการขับรถเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่อย่างในชีวิตเลยที่ฉันกลัวแล้วฉันก็ภูมิใจมากที่ฉันแบบ ขับรถได้ในที่สุดแล้วก็ สอบใบขับขี่ผ่านในที่สุดฉันต้องไปสอบถอยเข้าซองถึง3ครั้งแกคิดดูฉันถึงจะผ่าน คือมันแบบโอ๊ยสติจะแตกกับคนแบบเป็นแบบ anxiety อย่างฉันน่ะแต่ว่า anyway ฉันก็ผ่านมาแล้วก็แบบดีใจกับตัวเองมากแล้วก็สะใจมากที่สอบได้คือมันเหมือนแบบ เราเอาชนะความกลัวของตัวเองได้อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นแล้วก็ ฉันก็เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใช่ปะช่วงเนี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆให้ตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาคือก็เรียนหลายภาษาพูดได้หลายภาษาก็จริงแต่ว่าแบบ ไม่ใช่ทางโซนตะวันตกอ่ะเพราะว่ามินก็จะเรียน อะไรนะ จีนเกาหลีอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบจะเป็นภาษาใกล้ๆเคียงกันรากศัพท์คล้ายๆกันเดียวๆกันอะไรเงี้ยใช่ปะพอทีเนี้ยมันข้ามไปแบบเป็นฝั่งนู้นอ่ะมันก็คือโอเคมันก็มีราก จากละตินใช่ไหมซึ่งมันก็คล้ายกับภาษาอังกฤษที่เราแบบพูดในชีวิตประจำวันแต่ว่า มันก็ยังมีแบบอะไรใหม่ๆแล้วก็มันคือการแบบเรียน culture ของเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบสนุกดีแล้วก็โชคดีที่วิงตอนนี้ก็คือทำงานอยู่กับ บริษัทที่ลูกค้าเป็นแบบ French speaking อะไรอย่างเงี้ย market ของเขามันก็เลยแบบ เหมือนทำให้เราได้แบบสร้างความคุ้นเคยไปในตัวอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าตัวเองก็อาจจะแบบมีพื้นฐานนิดหน่อยแล้วก็พอมาเริ่มเรียนจริงจังก็รู้สึกว่าแบบ เออดีเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆให้กับชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนรู้สึกชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงแบบ motivate มากแบบสนุกอะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ พอใจนะภาพรวมคือโอเค แบบไม่ได้แบบว่าเครียดไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบว่าทำให้หนักใจแต่ก็นั่นแหละคือมีเรื่องที่แบบให้คิดหมายถึงว่าแบบว่า ก็อย่างที่บอกคือเราก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาค่อยๆตัดสินใจไป เพราะว่าเหมือนปิงแบบหลังๆมาเนี้ยเริ่มติดการอยู่ในบับเบิ้ลของตัวเองมากเกินแบบไม่กล้าออกจาก ที่ที่แบบอยู่แล้วสบายใจแต่แบบ ช่วงหลังๆมาเนี้ยคือติดแบบบอกตัวเองอย่างประโยคนึงตลอดเวลาเลยว่าแบบ you deserve better เพราะว่าแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคือแบบผ่านมาหมดแล้วอะแบบอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบไม่ว่าจะ high low อะไรก็แล้วแต่คือก็แบบ สู้ชีวิตมาประมาณหนึ่งแล้วอะก็เลยแบบว่าแล้วมันจะมีอะไรที่จะต้องกลัวอีกวะอะไรแบบเนี้ย ไม่มีไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะแบบ ไปต่อค่ะชีวิตมันต้องไปต่อมันต้อง go on เท่านั้น แล้วก็ นั่นแหละก็คือ enjoy พอไปต่อแล้วก็ enjoy กับมันหมายถึงว่าแบบ พอได้ลองทำอะไรที่มันแบบไม่ได้อยู่แต่ในฟอง ของตัวเองอะมันก็สนุกดีทุกคนเก็ตปะมันก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตซึ่ง แบบ ที่ผ่านมาก็มันก็ทำให้คิดว่าแบบ แล้วที่ผ่านมากูกลัวอะไรอยู่วะแบบอะไรแบบเนี้ยแบบฉันกลัวอะไรนักหนาวะอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น นี่อันนี้คือพูดไปเรื่องของจริงนะไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่แบบ make sense หรือเชื่อมโยงกันบ้างหรือเปล่าแต่ก็คือเน้นพูดไปเรื่อย anyway ตอนนี้ก็ เป็นเวลาพอสมควรแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะสายแล้วอาจจะต้องไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวออกไปกินข้าวแล้ว โอเคทุกคนถ้างั้นวันนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อนวันนี้มาพูดไปเรื่องของจริง ก็เดี๋ยว EP หน้าจะพยายาม มาเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาแชร์เรื่อง PCOS ให้ได้นะคะทุกคนยังไงก็ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้เดี๋ยวฝากดู EP หน้าด้วยนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย